ค่ะสำหรับข่าวนี้นะคะเรามาชมความเคลื่อนไหวของนักแสดงรุ่นใหญ่นะคะม้าอรภานะคะเปิดตัวลูกสองคนชาวเน็ตอึ้งไม่เคยมีใครรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยม้าอรนภาเปิดตัวลูกสองคนเขียนข้อความซึ้งหัวใจดูแลกันไปจนกว่าลูกๆจะจบแล้วมีงานทำชาวเน็ตแห่ชื่นชมมองข้ามอดีตบอกไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยเรียกว่าเป็นสิ่งที่หลายคนแทบจะไม่รู้มาก่อนเลยสำหรับเรื่องราวดีต่อใจที่ม้าอรนภานะคะอดีตพิธีกรดังและ makeup artist ชื่อดังออกมาแชร์ให้ทราบกันผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเผยว่าปัจจุบันมีลูกสองคนที่กำลังดูแลอยู่ทั้งนี้ม้าได้โพสต์ภาพถ่ายร่วมเฟรมกับเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงพร้อมเขียนข้อความซึ้งจับใจว่าวันลูกพบแม่ของโครงการแม่อุปถัมภ์มาพบลูกปีละครั้งสายทานกับภาคินอุปถัมภ์กันมา 14 ปีตั้งแต่ป.1 จนตอนนี้สายทานเรียนอยู่ราชภัฏปีที่ 2 อีกคนภาคินเรียนอยู่โรงเรียนวัดสุทธิม.4 ดูแลกันไปจนกว่าลูกๆจะเรียนจบแล้วมีงานทำเป็นความสุขที่ได้ดูแลพื้นฐานของสังคมให้เขาได้ช่วยเหลือตัวเองยืนด้วยตัวเองได้ในสังคมจริงๆแล้วดูแลมาเกือบ 30 ปี 2 รุ่นแล้วเด็กๆโตแข็งแกร่งแข็งแรงช่วยเหลือตนเองได้ท่ามกลางคนที่ติดตามต่างเข้ามาพากันชื่นชมในความปิดทองหลังพระพร้อมบอกด้วยว่าไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยอาทิติดตามพี่ม้ามาตั้งแต่ยังไม่มีโซเชียลจำได้ว่าพี่ม้าอุปถัมภ์เด็กนักเรียนมาน่าจะ 30 กว่าปีแล้วค่ะค่ะก็เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจนะคะสำหรับม้าอรนภานะคะที่เบื้องหลังนั้นไม่มีใครรู้ว่าเธอนั้นอุปถัมภ์เด็กกำพร้ามาหลายปีแล้วนะคะก็เป็นอีกหนึ่งต้นแบบของคนในวงการบันเทิงที่ทำให้หลายๆคนมองว่าเป็นความปิดทองหลังพระจริงๆ